จากผู้รับสู่ผู้ให้ จากใจอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก และบุญคือความสุขของสาวน้อยคนนี้จากเพชรบ้านแพง ยิ่งให้ก็ยิ่งได้ น้องใหม่อนันตยาถึงกับตาโต เมื่อพี่อุ๋งอิ๋งทำเช่นนี้ ทั้งหมดนี้ติดตามได้ทางช่องนันทพงศ์ ลำเพลิน Show OFFICIAL หากชื่นชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปทางช่องของเราด้วยนะครับ กราบสวัสดีพี่น้อง FC พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน สวัสดีครับพี่น้องจ๋า ทางช่องของพ่อนันเนาะ สำหรับคลิปนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องเฮามาติดตามความน่ารักของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันเนาะ มีเรื่องดีๆ เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับ สำหรับทางองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮา แล้วกันนี้บ่พ้นสำหรับสาวน้อยอารมณ์ดีคนนี้นะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ซึ่งเป็นผู้ที่มีแต่ให้นะครับ เนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับ ก็มีเรื่องดีๆ เกิดขึ้นอีกเหตุการณ์หนึ่ง หลังจากที่พ่อนันแอดมินนำเสนอไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับ อย่างน้องธิดาลาว ลูกสาวพ่อภูสิวิไล ซึ่งรับมาเป็นลูกสาวบุญธรรมแล้วกะ เป็นคนที่ร้องเพลงเสียงดีน่าฟังนะครับ ข้ามโขงมาจากทาง สปป.ลาวพุ้นละพี่น้อง สาวน้อยที่กำลังมาแฮงอีกคนหนึ่งนะครับ น้องธิดาลาว เจ้าของผลงานเพลงหอบฝันข้ามโขง ได้หอบฝันมาหาพี่อุ๋งอิ๋ง แล้วก็ได้เจอกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ่ายรูปลงสตอรี่ ถ่ายรูปลงโซเชียล แล้วก็ยังได้รับสิ่งดีๆ ได้รับชุดร้องเพลง ได้รับตุ๊กตา และก็ของขวัญจากพี่อุ๋งอิ๋ง ซึ่งเป็นไอดอล ยิ้มแก้มปริเลยทีเดียวสำหรับน้องธิดาลาวเนาะ แล้วก็ยังมีอีกคนหนึ่งนะครับ อีกโมเมนต์หนึ่งที่ดีๆ อีกโมเมนต์หนึ่งที่น่าชื่นชมสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ถึงน้องใหม่อนันตยา ซึ่งเป็นน้องใหม่ในวงการ ซึ่งเป็นน้องใหม่อยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งน้องก็ยังขาดแคลนสำหรับอุปกรณ์การแสดง ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้านะครับ ในการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้ก็ใกล้วันจะเปิดวงแล้วนะครับ สำหรับน้องใหม่อนันตยา ก็ยังขาดแคลนสำหรับชุดร้องเพลง รองเท้าใส่ร้องเพลง หรือว่าสิเป็นชุดเพชรช่วงลำเรื่องต่อกลอนนะครับ ซึ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ได้มองเห็นความสำคัญหม่องนี้นะครับ ก็ได้มอบชุดเพชร ชุดสีแดงงามงามนะครับ มอบให้กับน้องใหม่อนันตยา ซึ่งชุดนี้อุ๋งอิ๋งเคยใส่ขึ้นเวทีมาหลายครั้งแล้วนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าชุดนี้เหมาะกับน้องใหม่อนันตยา อุ๋งอิ๋งเป็นคนเลือกเองเลยนะครับ มอบให้กับมือกับน้องใหม่อนันตยาเมื่อคืนที่ผ่านมา ยิ้มไม่หุบเช่นกันนะครับ สำหรับน้องใหม่ได้รับของขวัญชิ้นสำคัญจากไอดอลของตนเอง แล้วก็ยังได้รับจากมือของพี่อุ๋งอิ๋ง อันนี้แฮ่งปลื้มเข้าไปใหญ่นะครับ เป็นใครใครก็ปลื้ม เมื่อได้รับของขวัญจากคนที่ตัวเองปลื้ม และก็ยังเป็นไอดอลของตนเองนั้น สำหรับน้องใหม่อนันตยาก็ได้โพสต์ทางเฟซบุ๊กนะครับ ขอบคุณพี่อุ๋งอิ๋งอย่างมากๆ นะครับ นางก็ได้โพสต์ว่า เมื่อคืนนี้อีหล่าขอบคุณชุดเพชรสวยๆ จากพี่อุ๋งอิ๋งเด้อจ้า และก็ขอบคุณแม่หน่อย ขอบคุณแม่หน่อยแม่ของพี่อุ๋งอิ๋ง ที่เป็นห่วงอีหล่าหลายๆ ย้านบ่มีชุดใส่คือหมู่ เลยส่งต่อชุดจากพี่อุ๋งอิ๋งมาให้ เพราะว่าพี่อุ๋งอิ๋งน่ะมีหลายแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณพ่อเอกแม่หน่อย พี่หมอนอิง ที่ช่วยเอาชุดมาให้ฮอดหลังเวทีนะครับ ของสิ่งนี้มันมีค่าสำหรับหนูมากมาย ยิ่งมีราคายิ่งกว่าอะไรทั้งนั้นนะครับ ยิ่งกว่าจิตใจอีก ขอบคุณพี่อุ๋งอิ๋ง แม่หน่อย พ่อเอก พี่หมอนอิง พ่อพ่อแม่แม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่คือคำเว้าของเด็กน้อยคนหนึ่งนะครับ ที่ได้รับโอกาสดีๆ จากพี่อุ๋งอิ๋งอีกคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนในบ้าน หว่านในสวน เป็นครอบครัวเดียวกันกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ น้องใหม่อนันตยาก็ได้รับโอกาสดีๆ จากทางผู้บริหารอย่างบอสโจ แล้วก็ทีมงานผู้บริหารนะครับ ให้ได้ไปออกการออกงานเพื่อที่จะหาประสบการณ์ดีๆ เพื่อที่จะหาประสบการณ์ให้กับน้องนะครับ อยู่ในวงการหมอลำ อยู่ในวงการศิลปิน จะต้องได้เรียนรู้ บ่ว่าสิเป็นการร้อง การรำ การออกงานสังคม หรือแม้กระทั่งการไปซอยการซอยงานของผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการหมอลำอีสานบ้านเฮานะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ น้องใหม่อนันตยาก็ได้รับโอกาสไปขึ้นวง แล้วก็ไปเปิดวงหนึ่งเพชรเมืองชัย พร้อมกับพ่อโจกับพี่อุ๋งอิ๋ง แล้วก็ศิลปินรุ่นพี่อีกหลายคนอย่างหมิวรัชดาพร หรือว่าจะเป็นพี่น้ำหวาน ซึ่งเป็นนางเอกสาวน้อยลำเพลินโชว์ปีนี้ด้วยนะครับ ว่าจะเป็นพี่ป๋อมแปม พี่ออมแอม พี่สุสายใย หรือว่าน้องหมิวชนทิชาก็ไปนะครับมื้อนี้ ก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นคนในวง หรือว่าเป็นคนนอกวงที่อยู่ในวงการหมอร้องหมอลำนำกันนะครับ เป็นเรื่องดีๆขึ้นมาพี่น้อง FC เฮาก็ต่างชื่นชมนะครับ ทุกๆเพจนำไปเสนอทุกๆแพลตฟอร์ม บ่ว่าสิเป็นทั้งแอปฟ้า แอปเขียว แอปแดง แอปดำหมู่นี่ล่ะพี่น้องนะครับ ต่างก็ชื่นชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ซึ่งเป็นคนผู้ให้ตัวเองก้าวมาจากดิน ตอนนี้ขึ้นมาเป็นธิดาลำเพลินน้อยแล้วนะครับ ก็ได้มอบสิ่งดีๆ สิ่งที่ตัวเองเคยขาดเหลือ สิ่งที่ตัวเองนั้นไม่เคยมี แต่มีเยอะแล้วแบ่งปันให้กับน้องๆรุ่นต่อไป ไม่ว่าจะเป็นอยู่วงไหน วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือวงอื่นนะครับ อุ๋งอิ๋งก็พร้อมจะมอบสิ่งดีๆให้กับสังคมนะครับ นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่พ่อๆแม่ๆ FC ให้การต้อนรับ ให้ความรักความเมตตาอีหล่าอุ๋งอิ๋งมาโดยตลอด ไม่ได้ขาดสายนะครับ เพราะน้องเป็นคนดีแบบนี้นี่เอง สังคมแล้วก็วัฒนธรรมดีๆแบบนี้ มันหาได้ยากคนที่จะมาเฮ็ดแบบนี้แบบต่อเนื่องนะครับ แม้กระทั่งอยู่ในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์เอง น้องอุ๋งอิ๋งนี้ก็พยายามนะครับ ที่จะซอยเหลือเจือจุน คนที่ยังขาดแคลน คนที่เข้ามาใหม่ คนที่เข้ามาตามฝัน อยากจะให้ได้ประสบผลสำเร็จเหมือนตัวเองนะครับ นี่คือเรื่องดีๆครับ จากสาวน้อยผู้ที่มีชื่อว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ เทพธิดาลำเพลินน้อยของเฮานะครับ พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาคิดเห็นจังใด คิดต่างอย่างไร หรือว่ามีความคิดเห็นแบบใดก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ แล้วก็ฝากคอมเมนต์พ่อแม่พี่น้องเฮาคอมเมนต์ด้วยความสุภาพ แสดงความคิดเห็นด้วยความสุภาพให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันครับ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าก็แล้วกัน แอดมินก็สิพยายามเสนอเรื่องดีๆ ในองค์กรให้พี่น้องเราได้ติดตามอยู่เรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ